มาจริง ไหนทักทายพี่ๆหน่อยครับทำไมยืนห่างขนาดนั้นล่ะ
สวัสดีครับ ก็ มาร่วมทำบุญแล้วก็ Happy Birthday น้องครับผม อวยพรเหรอ ขอให้ ปีที่ 25 นี้เป็นปีที่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นปีที่ สุขภาพดี หน้าที่การงานดีแล้วก็มีพี่มีคนรอบข้างมีพี่ๆแฟนคลับแบบรักขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับผม
ขอบคุณครับสาธุ เอาอันนี้ขอให้เต้น ก็ ไม่น่าจะ เหลือหรือเหลือมีอะไรอีกน้อยครับ เอาเร็วขอกำลังใจพี่ๆเร็ว
ฮะ
ไปมิลานเนี่ยขอกำลังใจยัง
วันเกิดน้ำปิงน้ำปิงต้องขอ
ผมพูดไปหมดแล้วผมมาตั้งแต่6 โมงเช้า พี่ตอนนี้ไล่มาตั้งแต่เรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องเพื่อนเรื่องหลานเรื่องอาทุกอย่างทุกเรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็ยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์ที่นี่เลยนะครับว่า เรามีแผนที่เราจะ มีโปรเจกต์ใหญ่นะครับที่มิลานนะฮะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับช่วย ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็ เล่นเพลงกันได้นะครับช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ได้นะครับทุกแพลตฟอร์มนะทุกอย่างแบบสำคัญมากเลยฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับผม ครับ
ท่านผู้ว่ามาก ขอภาษาเหนือด้วยได้ไหมฮาริส
ภาษาเหนือแล้ว
ภาษาเหนือเร็วภาษาเหนือสำเนียงพะเยาด้วย เดี๋ยวน้ำปิงเป็น เสียงมัคทายก
ก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ ฝากนะครับเรามีโปรเจกต์ใหญ่นะครับที่มิลานนะก็ นะ ไม่เอาไม่เอาแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วกับไอ
message ที่เป็นภาษากลางน่าจะส่งไปถึงทุกคนละ ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นเสียงมัคคทายก
น่าจะได้ไปแค่ปีเดียวนี่แหละ
เฮ้ยไปพูดอย่างนั้น ไปหลายปี
เอาละปี
ทุกปี
โอเคโอเค โอเค
มันมี fading ไว้ โอเค ต่อไปจะเป็นเสียงมัคคทายกขออนุญาตไม่ให้เห็นหน้าคนพูด ให้พี่เก่งทำปาก ขอซาวเปิดด้วยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่บริเวณ ลานวัดนะครับพระยาสุเรนนะครับวันนี้ทางพี่เก่งพี่น้ำปิงนะครับขอร่วม รับชมนะครับภาพบรรยากาศระหว่างมิลานแฟชั่นวีคนะครับที่ สาธารณรัฐประเทศอิตาลีนะครับ ถูกไหมครับ อันนี้พอดีทาง วัดไม่ค่อยคุ้นเคย ครับก็ขอร่วมนะครับสนับสนุนน้องๆได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะครับ ไว้วันไหนนะครับเรามาร่วมบุญกันใหม่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราขอให้ต่อไปมัคทายกเก่งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับรับบุญจากทุกคนกันต่อเลยนะครับ เจอกันนะครับทุกคน
เหนื่อย แค่ขยับปากก็เหนื่อยละ
เกิดอะไรขึ้นครับ โอเค น่าจะได้เวลาสมควรแล้วล่ะครับ
ครับ
ก็ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาวันเกิด ทุกปีก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกวันเกิดปีหน้านะครับ ถ้าได้จัด
ครับ
ส่วนใครที่มีโอกาสก็ไปเจอกันตามงานได้ก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝาก support เขมจิราต้องรอด Special EP ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะ comeback อย่างสมศักดิ์ศรีในเขมจิรา Special EP นะครับ ก็ฝากทุกคน support กันด้วย